สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะคะ ที่อยู่ดอนปู่ตานะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งเห็นเพิ่นนั่งเว้าอีหยังกันนะคะ มีช็อตเด็ดมีอีหยังบ่เนาะค่ะ
ลูกหลาน
ในในฝันมันบ่ครับในฝัน
แม่นครับ
เพิ่นเพิ่นไปบอกแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นมาบอกครับผมก็เลยมายกพระในความฝันผมเลยมายกพระอันนี้ออก
พระอยู่ข้างในอัน
แม่นที่ปูที่ปูจันเอาไปไว้นะได้ดง
รูปนั่นก็แม่นเล่าละมาสั่ง
รูปปั้นผมมันมาสร้างนั้นไว้
ค่ะ
กับปีห้าเก้า
ป้าดบ้านปูคืองามแท้
แม่นครับ ปีห้าเก้า
ผู้ใดเบิ่งอยู่ในอันนี้ดูพ่อ
สวยครับ
ชุดนี้เอามาเอามามื้อนี้บ่ค่ะชุดนี้
สวยเป็นสีแดงสวย ชุดเดียวมากเมื่อนี้ครับ
ค่ะ
รูปภาพเล่ามา
เสื้อขาวกับกางเกงสีแดงเนาะค่ะเนาะ
ครับสวย สีแดง ครับ
เออ
ถ้ามันได้
มื้อนี้เอาชุดมาให้ปู
ปู ได้ให้โชคให้ลาภลูกหลานหมู่สุสุผู้สุคนนะครับ ที่มันออกช่องโน้นช่องนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
จะเฮ็ดหุ่นขี้เผิงไม้เพิ่น
งามเนาะค่ะเนาะ
งามครับติดไฟไว้งาม
จ้ะ
ให้คนมากราบมาไหว้เพราะว่าคนส่วนมากขี่รถผ่านไปผ่านมาบีบแต่ก็เห็นหุ่นเล่ามันบ้าง
ค่ะ
ทีนี้บัดนี้มันฮอดเฮือนหอห้องก็ต้องมีหุ่นตอนนี้เอาภาพไปใส่ก่อนบัดนี้เฮามีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเฮาคือปู่ทองมาดอนปู่ตา
ค่ะ
ให้โชคให้ละให้ลาภให้ลูกหลาน ให้ความเชื่อ นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผู้ใดบ่เชื่อเขาไปนั่งเพื่อนจังซี่นะ
จ้า
หาเนาะพวกก็บ่ถือเลขก็มีก็จมให้กันกับเรื่องธรรมชาติก็เลยมาคุยกับพ่อเราเนี่ย
จ้ะ
เพราะผมบ่อยากมาคนหลายๆเมื่อนั้นหอห้องไม่เพิ่นก็มาท่านเราเด้ ปูแล้วก็ศูนย์แล้วเนาะเมื่อนั้นมาถาลูกเรามาจักเทื่อ ห้องขึ้นเก้าห้าเนาะ
ค่ะ
อันน่ะผมก็เลยเปรียบเทียบมึงเมื่อกี้ออกหาเก้ามูลปั้นน่ะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อนี้ก็เลยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเอาหอห้องมาใส่ วันที่ยี่สิบเอ็ด เสาร์นี่ยี่สิบเอ็ดต้น
ครับ
เลขที่กับแปด
เป็นเสาศาลาหลังใหม่บ่
แม่นครับแปดหากับเก้าสี่ มันก็เป็นความเสื่อเนาะเนาะ
จ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจ้า
เป็นความเสื่อความสุขของเฮาทางใจเฮาจังซี่นะ
ค่ะ
เราไปหาเราไปเข้าฝันนั่นแหละเราได้มายกพระมาเกี่ยวกับบ่นี้หมดเลยมา ก็มาเห็นปู่จำกันนั่งคุยกันเอ้าคือเอาพระไว้ข้างเทิงมาจังซี่เนาะ
ค่ะ
เอาลงมาเลยครับผมได้มายกออกยกออกมีสององค์ลงมาเลย ก็เอารูปเพิ่นไว้ใส่แต่ว่าก็งามสง่างามสุดเราก็อยากได้ชุดแดงเสือขาว
ครับ
คือส่งเราขาดดักลงนะ
เพิ่น
เวลาผู้เฒ่าเพิ่นนั่งนะเพิ่นจะนั่งลักษณะนี้ฮะ
ค่ะ
เพิ่นตัวใหญ่ดิไปหาผมนะเพิ่นมาจับแขนผมสิล่ะ
ค่ะ
ไปไปติ้มไปไปหาไปเฮียนปู่
เพิ่นไปแต่โดนแล้วบ่ค่ะล่าสุดเห็นไหม
เพิ่นไปเข้าฝันอยู่บ่ครับ
ไปเข้าฝันครับ
เข้าฝันเข้าฝัน
ไปเข้าฝันเราก็ไปดึงแขนมาว่าพ่อนี่ขึ้นเฮียนบ่ได้เราว่าจังซี่เอ้าขึ้นเฮียนบ่ได้ผมบ่รู้นะผมเลยโทรถามพี่สาว
ค่ะ
เห็นใน YouTube ว่ามีพระมาลงโอ้ยตายตื่นเช้ามาสามคืนผมบ่ได้สนใจนะ ผมเลยมามื้อนี้เวลากาว่าพุทธมายกพระ หน้าโปกออก
ค่ะ
เอาออกเลย มันเกิดยกแปลกๆไปวัด
ไปไว้วัดแล้ว
ไปไว้วัดครับ
ก็เลยก็เลยบอกพ่อแล้วว่า ในจอนี่เพิ่นลง YouTube จังซี่ก็บอกทั้งช่องเฮาก็แล้วกันนะครับ
ขออนุญาตนะคะเนาะ
ครับให้ให้ลงเข้ามาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้แน่
อ๋อได้ค่ะ
ครับครับครับได้ครับ
นะครับ เพราะว่าบางเทื่อมันมันดังทั่วโลกครับแม่น
โปรดใช้วิจารณ์ญการรับชมอยู่ครับ
ครับ
เอาลงแต่ว่า
ครับ มันเป็นวิถี
แต่ว่าลงตลอดอยู่จ้ะ
ครับเป็นวิถีของชุมชน
ลางเทื่อก็ลืม
<chuckles> แยกกันลืม
ถ้าเฮาบ่ได้ลงเฮาก็เว้านำเนาะ
อืม
จ้า
ครับ มันเป็นวิถีของชุมชนของบ้านหนองบัวบานบ้านเฮา
ครับ
นะครับ ดอนปูตานั่นเป็นกุศโลบายคนในชุมชนนี่ รักษาป่าไม้ มีผี มีความเชื่อ แล้วก็ศรัทธามันอยู่นำกัน ปูตาเพิ่นก็จะปกป้องรักษาลูกหลานในบริเวณอาณาเขตนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ มันได้เกิดขึ้นว่าเป็นดอนปูตา เป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน เสร็จแล้วปูตา ลูกหลานมีความลำบากยากจนนั่นสิมันก็ให้ความเชื่อ
ค่ะ
ก็ได้เลขได้เบอร์ได้มาสร้างนำกัน ผมเลยบอกปู่ว่า
มีโชคลาภเนาะค่ะเนาะ
ให้มัน ให้มีโชคลาภเด้อว่าสนองว่าผู้ใดศรัทธาค่อยได้
แม่นจ้ะ
หางเที่ยวปู่เราก็ไปซ้ำใส่หูพุ่นนะ
ค่ะ
หาหาเที่ยวเที่ยวมาหาผมไปละก็ไปหาผมผมดึงแขนผมมามันยกออกให้หมด ผมมานั่งเมืองผมจะเมืองสิ
อืม
ค่ะ
คล้ายๆว่ามีหยังมาทับเพิ่นไว้เพิ่นเข้าเฮือนบ่ได้
อืม
คือยังทันนี่แหละเวลามีคนมาอยู่ทั้งเฮือนเจ้าของบ่กล้าขึ้นเด้
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็เลยมาบอกเพิ่น
อืม
มันก็เป็นความเชื่อของเฮา
ค่ะ
ครับ
นะครับ ตอนนี้พระเมื่องามอยู่ภาพเฮือนงามหลังไง
อืม
นั่นแหละมันก็เป็นความเชื่อของเฮานี่แหละก็มาคุยกับปู่จางกับพ่อเราเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าจะว่าว่าจะว่ามีคนมาขอดิมื้อนี้ ลอยมาดินี่
ก็ดีใจแท้ได้
<laughs> ลอยกัน
ปู่แหล้วปู่แหล้วมี
มาพ้อก็จะได้รู้จัก
ฮะ
แนวให้
เนาะ
แม่นบ่
ปู่ไปบอกมีแนวให้
ปู่เพิ่นก็
ฮะ
พวกผมมาเดะ
เพิ่นก็ได้ดล
ปกติ
เออผมก็
มา
ครับ
ว่าอยู่ ผมนี่
ปกติกันสั้นสิ
มีแนวให้
อุตส่าห์นี่
บ่มาเด้ติ
มานี่
ทำหรอเนาะ
หลีมาดิมื้อเนี่ย
จ้า
แม่นบ่ค่ะ
ครับ
คือบางเทื่อเฮาหลีมาแบบมาคนมันหลายผมมายามแลงค่ำสิแบบพอถามก็มาค่ำแถวมื้อนี้เขาก็เลิกงานครับก็บ่มาถวายให้เพิ่นให้เพิ่น
จ้า
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าคณะนี่มาเนี่ยงงอยู่ตอนแรกผมก็นั่งสูงเสียเนาะ
เขาดึงมาจากสมเด็จผุนตัว
ค่ะ
แต่
ค่ะนี่ขับ
ป
ว่าสิบ่มาพ้อ
รถมาจากเฮือนอยู่
าด
ซื่อติ
มานี่เลยเด้นี่
มาพ้อซื่อ
เฮาก็พากันเมียลงคลิปจนว่าคิดจั่งใดคือพากันอยากมา
ลบซื่อ
ปกติกับเมียที่เป็น
อีกติ
ค่ะ
คนนี้อยู่ซุมื้อนี้
ครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
<chuckles>
เป็นความ
มันมันเป็น
เป็นความบังเอิญก็ว่าได้เนาะจ้ะหรือ
เป็นความอยากให้
ครับ
ว่าเป็น
แฟนชาว ยูทูบ เพิ่นรู้จักความ
อ่าบางหันบางหันพ่อกับเมียดิ
เคลื่อนไหว
จังได๋จังจังลงมาอีก
นั่นเห็นบ่
พ่อ พ่อกันนะ
มีแต่ความ
มีแต่ความ
มาท่วม
บังเอิญเนาะ
บังเอิญ
กันพอดี
ค่ะ
คือผมจะรอดจังว่าผมมาอยู่ผมก็อยู่ไกลๆเองเนาะ
ค่ะ
บ้านผมอยู่ไกลบ้านร้านร้านกาแฟผมก็โอ้ยคนมันหลายผมเลยบ่ไป
ค่ะ
เมื่อนี้อยู่ในเมืองออกมาเขาคำคำค่อยมาเอาลูกมาให้เพิ่นมาจัดนั่นจัดนี่กันเราสู่ฟังนั่งคุยจังซี่แหละตอนแรกว่าจะกลับแล้ว
ครับ
บัดนี้น้องบัวบานเนาะมันมี <coughs> มันมีบ่อพญานาค เดี๋ยวมื้ออื่น
อยู่หม้องใดค่ะ
อยู่ในวัด
ฟังเราอยู่ฟังเรา
มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่ผมจะเอาป้ายไวนิลอย่างเงี้ยมาให้มึง ท่านเคยเห็นบึงพระลานใช่ปะเวลาเขาลงไปข้างล่าง
ค่ะ
กำลังจะปรับปรุง
เราก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่คุมอยู่หาจังหวัด
ครับ
อืม
เป็นกลุ่มเป็นอ่า
ตรวจสอบภายนี่ภาย
กลมบกอ่าเป็นวงกลมยังไง
สะดือ
นะครับ เป็นบ่อพญานาค
เป็นบ่อบ่ครับ
ครับ เป็นบ่อบ่อหินบ่อเก่าตั้งแต่ดั้งเดิมโบราณโบราณทั้งหมดเลย ถ้าเราไปเปิดบ่อตรงนั้นน้ำก็จะขึ้นมา
ครับ
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมีโบสถ์
ครับ
ข้างในเราเป็นพระปากสีชมพู ถ้าว่างไปเมืองนะ
ครับครับครับ
เป็นปากสีชมพูพระพุทธรูปปากสีชมพูครับ
วัดนี่เหรอครับเนี่ย
วัดไอ้
วัดที่สว่างวง
วัดศรีสว่างวงที่ไหน
วัดศรีสว่างวง
วัดบ้านน้ำหมู่บ้าน
วัดน้อง
อยู่บ่ไกลดอก
วัดปูตาเฮานี่ล่ะคือวัดปูตา
เลี้ยวขวามานี่
แม่นครับพระพุทธาแม่น
ที่ฉลองโบสถ์
อยู่มานี่อยู่ใกล้ในหมู่บ้านนี่แหละ
เก่า
ไปหันจะเลี้ยวขวา
อยู่มาเนี่ยหัวโค้ง
หาวัด
โค้งนะ
แม่น
บอก
นี่แหละ
สร้างแต่ขาดแต่ความผลบักใหญ่
ไงครับ
ได้กำหนดการจะรื้อบ่อไปครับเสี่ย
ยั่งครับเพราะว่าจะเอาภาพมาให้คณะกรรมการให้ไทยบ้านเพิ่นเมืองก่อน
โอ้
เพราะว่าเราต้องเอาส่วนร่วมทั้งหลายว่ากัน
ครับ
ครับแต่ผมให้คณะนี่คณะไอ้ทีมงานออกแบบ ตัวพญานาคปอของพญานาคเวลาแขกไปไทยมานี่
สิได้มีคนลงบ่ครับ
มีครับมี
ลงสร้างน่ะ
ลงสร้างมีครับ ติดต่อสร้างไว้เรียบร้อยหมด
มันติดต่อ
แต่มันบ่คักใจผมผมนี่ก็มาคุยกับปูกันคุยกับพ่อจำกันกับกรรมการหมู่บ้านก่อนจะเอาแบบมาให้เมืองก่อน
ครับ
มักบ่แบบเนี่ย คือจังล้านพระบุรุษส่งมานี่นะ
จ้า
ไปเฮ็ดจังซั่นให้
จ้า
พวกเจ้ามากอะไปนั่งรถอีแตนอีแตกนั่งตอกตอกตอกมานี่มาลงนี้เอารถไปจอดในวัด
จ้า
ไปไหว้ปู่ก่อนพระประธานเมืองสร้างเขาออกมานี้
อ๋อจ้าแม่นี่จ้าต้องไปไหว้พระ
มันจะเป็นระบบ
ครับ
ให้มันเป็นระบบความยั่งยืนชุมชนก็จะอยู่ร่วมกันได้บ่ให้เกิดความแตกแยกว่าความขัดแย้งจริงๆนะครับมันก็จะแม่นเพราะว่าถ้าเฮาปึงตึงปุ๊บชุมชนปรับตัวบ่ทันปัญหาตามมาให้ตามมาหลายนะครับนี่ก็นั่งคุยกันละนั่งเอาองค์ความรู้แต่ละคนผมก็ถามถามให้
จ้า
อยากให้เฮ็ดในบ้านเจ้าของให้เกิดพัฒนามากกว่า ตอนนี้คนรู้จักดอนปูตาบ้านน้องโบบาน
ค่ะ
อันนี้คือพระเอก
พระเอก
ที่ตัวเราอยู่ถามปูสนอกเมื่อยว่าสนอก
พระเอก
เราว่าบ่เคยสูบยาก็สูบจนข้อแห้งนี่จะเป็นโรควันเลยสนอกว่า
ก่
ก่อนหลานจะรวยได้วางสิเนาะ
วัดเอาดิ
เอ
วัดเอาเพื่อบ้านเมือง
อ ครับ
ปกติคันคันบ่มาอยู่นี่เราก็บ่ไปเขาเราบ่มาส่งคันบ่มาหาเรา
ครับ
อันนี้ก็วัดเพื่อหาเพื่อว่าอยากสร้างซื่อ
นอกจากจะทำผิดจังไปหาเฮีย
เออ
อืม
เพิ่นก็ซอยลูกซอยหลานเนาะพ่อจำก็ปวดผายให้แฟนคลับแฟนช่อง
จังว่านี่แหล้วอันนี้ได้ถามเพิ่นเป็นหยัง
ทั่วประเทศ
เจ๊กินดามื้อนี้ถามนู่นได้ทายเปล่าเจ๊กินดามามื้อนี้ได้ทายอยู่นี่เนาะ
ค่ะตอน
ตอนแต่ว่าตอนนั้นบ่ได้บ่ทายบ่เห็นดิจ้า
ตอนเมื่อเราจังเนี่ย
บ่ตอนนี้บ่เห็น เพราะว่าพากันกินข้าวให้พุ่นได้ยินเสียงเลยแลนมา
เราออกไปบ่ได้เรากลับขึ้นมา
เออตอนนี้บ่เห็น
อืม
ได้ยินเสียงแล้วห้องจังพากันแลนมาเพราะว่าไปกินข้าว
เห็นแต่ตอนพ่อตาเป่าหัว
จ้า
ก็บอกอยู่บอกว่า
เมื่อเราจังเขาเบิดแล้ว
เนี่ย
คันมันเอาไปจากสามสิบนาทีเป็นคนพิการไปเลยคันคันบ่แก้ไขเรา
ค่ะ
อภินิหารครับมื้อนี้
กันแนวผิดเพิ่นก็คือ มาลวงเกินเพิ่น
แก้ไขในคนตา
แงๆอยู่นี่ล่ะ
แก้ไขคือผูกแขนให้เป่าหัวให้
อืมเห็นตตอนตอนพ่อตาพ่อจำเป่า
อย่ามาลงโทษลูกหลานบอกปู่ตาเรา
เห็นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าเขาก็บ่ฮู้จักอิหยังสินะเขาก็มาลองมาล่ำอิหยังก็เขาก็บ่ฮู้จักเรื่องนำเนาะ
ค่ะ
เลยบอกปู่อย่ามาล่วงโทษเด้อปู่เขาก็บ่ฮู้จักอิหยังเกิดไม่ไงรุ่น
ค่ะ
หาลางเที่ยเขาก็สิมาเว้าแบบบ่พอใจเราจังซี่ล่ะ
จ้า
เราก็เลยลงโทษเมื่อจังบ่ลังแรงเอิ้นเขามาก็บ่เขามาย่านหลาย
ค่ะ
เอิ้นเขามา
ได้ยินตอนเราห้องเนาะเขาก็พากันแล่นมาเมียนพระเข่ากับบ่ทัน
ใจเราสิขาดแล้วมือจังหมดแล้วแกมือออกสามคนค่อยออกเนาะ มือจัง
อืม
ก็เปียกอยู่
เห็นแต่พอเราบอกให้ฟังกันนั่งว่าขันเอ้าคนไหนวะครับ คนที่ขายลอตเตอรี่นั่นอ๋อ
เจ๊จินดาเขาเอิ้น
ผมว่าบางเทื่อสิ่งที่เขามองมาเห็นเขาไปลบหลู่
ค่ะ
อันนี้คือวิถีชีวิตของคนหนองบัวบาน
จ้า
วัฒนธรรมของคนอีสานบ้านเฮา
จ้า
บางสิ่งบางอย่างจะล่องของว่ากูโน่นนี่นั่น มันก็เป็นสะท้อนมันมาเองครับ บางเทื่อถ้าเป็น
เราว่าเราเสียงดีแห้งอ่อนวอนสุด
บางคนก็บอกว่าเป็นอุปทานหมู่บ่มันก็บ่แม่นถ้าเฮาอยู่กับนี่ก็เป็นว่าไปลบหลู่เพิ่นจังซี่นะ
จ้า
เฮามองบ่เห็นศรัทธาเท่านั้นครับศรัทธาและความเชื่อ
ค่ะ
แล้วเฮาจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ถูกหวยกันเมื่อสุขุสุขคนในเรื่อง YouTube ไปแล้ว
สาธุ
คือปูเราบอกแล้วมื้อนี้เลขนะบอกอยู่เฮือนหลังนี้ละเอาเลย
ค่ะ
เมืองนะครับแต่ตอนนี้เจ้ามือเขาอันเรียบร้อย
ตัวใดครับเจ้ามืออันนะครับ
โดยแล้วอันนี้ในพ่อเลยนะเด็กของงูให้ลูกหลานมังงูนี่
ก็ถือมาเอาไปเฮียนเรานี่
นี่เฮียนเล่านี่นี่เห็นบ่นี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไว้นี้ว่าซั่นนี่
ท่านผู้ชมครับเป็น
นี่
เก้าเจ็ดสอง
นี่ครับ
สองเก้า
ห้าเก้าห้านะครับ
เก้าห้า
เก้าเจ็ดสองกับเก้าห้าเนาะค่ะเนาะ
เสียผู้เพิ่นดวงเฮงจับให้เฮาแล้วพี่น้อง
นี่ล่ะผู้เพิ่นสิ
เอาเจ้ามืออันแล้วครับ
อาศัยดวงของ
มีโชค
หามีโชค
อันแล้วมันบอกค่ะตัวนี้
อันแล้วครับ
กลับมา
ได้ครึ่งราคา
แบบที่บ่ได้นัดหมาย แบบที่บ่ได้มัดนัดหมายกับเสียดุล
เพิ่นก็อ่านเลยบอกค่ะ
แม่นครับ
ว่าจะปล่อยเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับผม
อืม
มันจะปูเป็นผู้ห้อง
แล้วเขาสิเอาตัวใดบัดนี้
ปูเป็นปูเป็นห้องบอก
บอกมือเช้า
คุณนะครับเทิงคุณ
ครับ
คุณเอาซุ่มแบงเทิงเลย
ค่ะ
บ่ได้
เดี๋ยวไปท้ายบ้าน
อยู่เทิงๆก็มีติ
เทิงบ้านก็มีนะครับ
จ้า
ก็มีกันนะอัน
ได้นี่เขาก็ไหม
นี่
เครื่องบ้านก็มีแปดหากับเก้า
ค่ะบ้านเลขที่ปู
จะเริ่มยี่สิบเอ็ด
เดือนตุลาหมดแล้วพี่น้องเลย
หกสามน้ำในเด้อพ่อสอน้
เพิ่นเทิงเสียเพิ่นบอกว่าเพิ่นเทิงน้ำแน่ว่าซั่น
บรรยากาศตอนเย็นตอนแรงๆของมื้อนี้นะคะ
เลข ที่ไหมาเพิ่นว่าอันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สีมาทางพี่ละ
เราเอาเสื้อปูมานะคะ
โชคดี
ำแต่อันนั้นขยายใหญ่เนาะจ้า
อั
อันนี้
อัพ่อ
อันนี้ พ่อจำเสือไปไว้บ้านเนาะจ้า
โอ้อันนี้
เป็นรูปปู
บาดนี้อยู่หันมีก็ได้สองแล้วบาดหลังนี่
ทองมา
เวลามาไต่เทียนเขาสิเห็นเลยบาดไต่
ปั้น
ได้
ปูชีปะ
เพิ่นเป็นทหารเนาะ
ที่เสียดุลเพิ่นปั้นเมื่อปี
สองฟังที่จ้ะ
สิบเก้า
สองขางเลยอยู่
นะครับ
หลังนั่นล่ะมีแล้ว
ปั้นหันแล้วเนาะค่ะเนาะ
ทะเบียนรถผมมาแหละสามแปดแปดสาม
อันขออนุญาตถามนะคะเสียอันมักตัวใดคะ
ผมมาฮะ
เอาแบบ
ผมมานี่ครับห้าเก้า
ค่ะ
อันนี้มันสมัยปีหกสาม
เออแม่
หกสาม
แม่น
ครับเอาตรงๆเลยเท่านั้นละ
จ้า
เด้อฟังเอา
เอาซ้ำนี่
ผู้เสียเพิ่นมัก
เก้าสี่สี่เก้าเท่านั้นครับง่าย
ค่ะคืออันเสียมักตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ๆมักตัวนี้ครับก็จะเน้นเรา
ค่ะ
เพราะว่ามัน
หันกับว่าอันเนาะ
อันมันอันถ้าอันเราจะมือ
ฝนตกแล้ว
มันบ่ปานใดถ้ามันอันนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นถ้าอันปุ๊บอันนี้ก็เมืองแต่ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเสาศาลายี่สิบเอ็ดต้น
เออนี่แหละ
จ้า
ให้เปรียบเทียบครับ
จ้าจ้าแม่น
ให้เป็นเปรียบเทียบมึงความอัศจรรย์เป็นหนังคือศาลายี่สิบเอ็ดต้น เป็นหนังก็ต้องมาถวายวันที่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเนาะ
โอ้ยน่าน่าคิดนะพิจารณาเนาะค่ะเนาะ
มันมันมันเป็นหนังแปลกๆเนาะ
ค่ะ
โปรดใส่วิจารณญาณนะเนาะค่ะ ในการรับชมรับฟัง
ตั้นถ้ามันได้โชคได้ลาภจากปูบรรไห้เนาะ
ยี่สิบเอ็ดนะคะ
ก็จะเป็นหุ่นขี่เพิงที่แล้วครับมานั่งอยู่ข้างในนี่
อ๋อจะมัน
แม่นครับ
บ่จ้า
แม่น
แต่ว่าแบบนั่งมันบ่จ้า
แบบนั่งครับ แบบนั่งโปรดภัยกับลูกหลานนี่แหละเนี่ย
ยังบ่ท่านได้เห็นแบบนางก็จะได้เห็นอันงวดนี้แหล้วเนาะค่ะ
แม่นครับ
ชุดนี้ล่ะคัน
โชคมันลาภมันกันตัว
แล้วเนาะ
ตอนแรกขนาดหลีมากคนไม่เห็นเลย
โอ้ยขับรถมาแต่สมเด็จอันมาไม่ได้จอดพักใส่เลยค่ะ
จักว่าเป็นอีหยังผู้นั้นก็โทษนัดว่าให้มาเอาบักนาวอยู่ดอนผู้ตา
ปกติแต่เอาอยู่เฮียนก็ได้ติ
บักนาวเป็นหยังค่อยมาเอาอยู่นี่นะนะบ่เอาไปอยู่เฮียง
หน้าก็บึดบ่
บักนาว
เป็นเป็นจังอันเป็นโชคเนาะค่ะ มาเจอเสียเนาะค่ะเนาะ
ได้กลับไปแล้วเฮา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันโชคลาภก็จะแบ่งปันแฟนคลับ
โชคลาภแฟนคลับหมดสู่คนเลยทั่วโลกก็ได้ไป
จ้าทั่วโลกละจ้า
มาซอยมาสร้างน้องหมู่บ้านน้ำกัน
จ้า
นะครับซอยมาสร้างน้องหมู่บ้านให้มันมีความยั่งยืนให้มันมีอัตลักษณ์ของบ้านอีสานบ้านเฮา
จ้า
ซอยกันสร้างจะได้คุณกี่เพิงที่ละ
ค่ะ
นั่งบาเราเลยเรามื้อนี้เราดีใจเราเลยสุดมื้อนี้เราจะไปกองสลากมั่งกันเนาะ สุดกางเกงแดงเสื้อขาวมักอะเด้
ค่ะ
เราว่าส่งเรามันขาดว่าซั่นขาดดากว่าซั่นหาคนได้เลขได้เบอร์แล้วบ่มาหาเราจักเทื่อ
บ่มีคนมาให้จักเทื่อ
บ่มีครับ
แม่นอยู่จ้า
ไปเบิ่งหน้าไปเถอะผม
บ่มีบ่มี
เออ
หาคนได้เราก็หายหายหายตัว
เรื่องสุดนี่บ่ทันมีคน
บ่ทันได้มีผู้ซื้ออีหลี
บ่มีครับบ่มี
สุดมาให้ปูอีหลี
บ่มีมีผมมาให้เราไปหาผมมาให้ก็เลยมาซื้อมาให้เรา
เสียแล้วก็
หลายปีแล้วนี่ระวัง
เสียแล้วก็สื่อสารกับปูได้เนาะ
ที่สลอง เราจะเทื่อ
แม่นอยู่จ้า
โอ้บอก
นี่แม่นค่อยเสียมาเปลี่ยนรอบสองนี่แม่นว่าจ้าเนาะเพราะว่ารอบแรก
แต่ปีห้าเก้าของก็มาทีเดียว
โอ้ก็สิแม่น
แสดงว่าเป็นชุดที่สอง
มันก็ขาดตัวบัด
นั่น
ส่งจนขาดติ
ครบรอบ
ครบรอบที่เสียดลเพิ่นสินำโชคมา
แสดงว่าเลขสองเด้อค่ะบัดนี้เลขสอง
สามสิบล้านแล้วเนาะ
สามสิบล้าน
เราเว้าไว้
เดี๋ยวเรื่องก็จะเอาภาพขุดบ่อพญานาคมาให้มึงถ้าถ้าเปิดบ่อพญานาคได้คนในหนองบัวบาน หรือคนในประเทศไทยนี่จะอยู่ดีกินดีทรัพย์พญานาคจะขึ้นมาซอยดวงซอยล้านไปเบิ่งนะ
สาธุ
นะครับ
จะเอามาให้เบิ่งตอนใดค่ะ
มื้ออื่นพุ่นละฮะ
ช่วงใดค่ะจะได้มีจังหวะมา
บายบายเออ
เพราะว่าบ้านเราก็อยู่อุดร
ยอดที่ผู้อยู่ดอน
อยากถาม
ก็นอนอยู่นี่ตัวบ่ต้องกลับบ้าน
เวลาเฮา
จะได้หาหมองนอนนะค่ะเสียเพิ่นจะได้หมองนอนเลยนี่หารีสอร์ท
มีครับพวกไผคือเขาจะไปเฮ็ดข้างล่างก่อนเขาจะใส่พวกไอ้นั่งล่างไปค้ำไว้บนมันสุดลง เพราะว่าข้างบนมันมันแคบข้างล่างมันกว้าง
ครับ
มันกว้างคือเพิ่นไปเฮ็ดก้อนหินไปอัดหูน้ำ
ครับ
อิฐโบราณเวลามันก่อขึ้นมาสิขี่กันจังซี่มันบ่ได้ใส่ปูนเด้
ค่ะ
เป็นเมืองนวัตกรรมมันก็จะไม่
ฝนตกลิ้น
เฮา safe safety หมดทุกอย่างในบริเวณนั้นเฮาก็เฮ็ดเป็นลานกว้างขึ้นมาเป็นคันบันไดนั่งไอ้นาคสองตนน่ะก็เป็นกำแพงแก้วด้านหลังรับรองงามครับ มีแห่งเดียวในประเทศไทย
นะคะเนาะ
จ้า
ติดตามความ
ขนาดนี้มากเลยมั้ง
โอ้ดีใจค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ครับครับครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีสามสิบล้าน ได้ฟังหมอลำที่ละวัดเนาะพ่อ
ไปกันว่า
ขนาดเราบ่มาเห็นรูป
ปูเฮานะคะ
จ้า
เฮาบ่คิดว่าจังซี่บ่มีรูปปู่
เพิ่นกับปั้นขึ้นมาได้แบบนี้เลยเนาะจ้า
เอานี่ไปไปพอได้กราบได้บ่ายความคิดแต่ว่าเราบ่ฟังเขาบ่คือเฮาคิดแบบเนาะ
จ้า
บ่คือเฮาคิดเอาจังซี่เนาะ
ค่ะ
ครับครับ
มื้ออื่นค่อยถาเบิ่งรูปเราเราสิเฮ็ดมาดอกรูป
ค่ะ
พื้นเดียวไว้ไว้ใส่นี่
ฮะเดี๋ยวไปนี่ขึ้น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆที่ดอนปู่ตานะคะ แอดก็ได้แวะเข้ามาที่ดอนปู่ตาและได้มาเจอกับเสี่ยอดุลนะคะ คนที่สร้างรูปปั้นปู่ทองมาและถวายหอหง หรือว่าบ้านหลังใหม่ให้ปู่นะคะ และแอดก็ได้ถามเสี่ยอดุลค่ะว่าชอบเลขตัวไหนเป็นพิเศษไหมเสี่ยอดุลก็บอกว่าเลขปู่วันที่ปล่อยออกวันนี้นะคะ เก้าเจ็ดสองเก้าห้า ตอนนี้น่าจะอั้นแล้วนะคะ เสี่ยอดุลก็ให้แนวทางนะคะบอกว่าให้ดูตัวเลขที่ป้ายบ้านเลขปู่นะคะ ป้ายบ้านเลขที่ปู่ ก็แปดสิบห้าทับเก้าสี่นะคะ และเสี่ยอดุลก็ได้บอกว่าอย่าลืมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เพราะว่าตรงกับเสาศาลา ยี่สิบเอ็ด ต้น มันจะมีความมันจะมีอะไรนะคะ เพราะว่าวันที่มอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด เสาศาลาก็ ยี่สิบเอ็ด ต้นนะคะ และเลขพศสองห้าหกสามนะคะ เพราะว่างวดนั้นก็ออก ห้าเก้า นะคะ ตรงกับพศที่สร้างรูปปั้นปู่นะคะ สองห้าห้าเก้า และแอดก็จะนำเสนอตัวเลขนะคะ แปดห้าเก้าสี่สองหนึ่ง และ สองห้าหกสาม นะคะท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะแอดนำตัวเลขมานำเสนอเพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และซื้ออย่างมีสติด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ